สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ป๋าเชียร์-เบื่อปารีส 5 เหตุผลโปเปชโนจะเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยู 5 เหตุผลพอร์ตกับผีแดง เปิด5เหตุผลที่ทำไมนะครับมาริชิโอ โปเปชโนถึงมีโอกาสเข้ามาเป็นกุนซือถาวรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าโดยมาริชิโอ โปเปชโนกุนซือปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากปีศาจแดงปลดโอเล กุนนาร์ โซชาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและให้ไมเคิลคาริกทำหน้าที่คุมทัพชั่วคราวในเวลานี้มีกุนซือหลายรายเลยนะครับที่มีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่นี่คือ 5 เหตุผลว่าทำไมโปเปชโนในวัย 49 ปีจึงจะได้มาคุมบังเหียนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ประเด็นที่ 1 ผีเคยสนมาแล้วหลายรอบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยพิจารณาที่จะดึงโปเปชโนเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่มานานแล้วเมื่อปี 2018 และปี 2019 แต่สุดท้ายบอร์ดบริหารปีศาจแดงก็ยังยึดติดกับโอเล กุนนาร์ โซชาทำให้ไม่ได้ร่วมงานกันกับโค้ชชาวอาร์เจนตินา รายงานระบุว่าโปเปชโนเองก็สนใจมาเป็นนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันแต่การทาบทามมาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์น่าจะทำได้ง่ายกว่าในการแต่งตั้งเขาในช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้ 2. ไม่ค่อยมีความสุขกับเปเช่คริสวีเลอร์นะครับนักข่าวของเดลิเมลรายงานมาว่าพอร์ตไม่ค่อยมีความสุขกับการใช้ชีวิตทำงานที่ปารีสและพร้อมที่จะบอกลาเปเช่ทันทีนะครับหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากให้เขาไปคุมทีมโปเปชิโน่นะครับไม่ค่อยมีความสุขกับการที่จะต้องมาจัดการกับอีโก้ภายในห้องแต่งตัวของปารีสแถมปัจจุบันยังอยู่ห่างจากครอบครัวอีกด้วย จากการที่เจ้าตัวพักอยู่โรงแรมแห่งกรุงปารีสขณะที่ครอบครัวเขาอยู่ที่บ้านในกรุงลอนดอนที่ประเทศอังกฤษมีความเป็นไปได้เจ้าตัวอยากจะกลับเกาะอังกฤษเพื่ออยู่กับครอบครัว 3. เฟอร์กี้เชียร์ทอสบอลนะครับสื่อกีฬาของประเทศอังกฤษเปิดเผยว่าท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากให้ปีศาจแดงดึงโปเปชโนมาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมเฟอร์กี้อยากได้กุนซือชาวอาร์เจนตินามาเป็นนายใหญ่ของทีมเพราะชื่นชอบฝีไม้ลายมือมานานแล้วและเคยพยายามโน้มน้าวจิตใจให้กับโปเปชโนมาเป็นกุนซือปีศาจแดงตั้งแต่หลายปีก่อนอีกด้วย 4. ท่าทีบอร์ดบริหารปีศาจแดงหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแยกทางกับโอเล กุนนาร์ โซชาก็มอบหมายให้ไมเคิลคาริกเป็นกุนซือขัดตาครับดูเหมือนว่าจะยังไม่มีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมถาวรจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแน่นอนว่าการดึงกุนซือฝีมือดีมาทำงานในช่วงกลางซีซั่นเป็นเรื่องที่ยากและคงจะง่ายกว่าถ้าหากรอให้จบฤดูกาลนี้ไปแล้วซึ่งก็จะไปเข้าทางโปเปชโนที่อยากคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบซีซั่นเช่นเดียวกัน ประเด็นที่ 5 มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ในชื่อของตัวเต็งทั้งหลายที่มีโอกาสมาคุมทีมปีศาจแดงนั้น มีแค่โปเปชิโน่กับแบรนดอน โรเจอร์เท่านั้น ที่คุมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว ขณะที่ลุยส์ เอนริเก้ เอริก เทนฮาก และเซเดนซีดานยังไม่เคยมีประสบการณ์ในแดนผู้ดีเลย โปเปชิโน่พิสูจน์ตัวเองเห็นแล้วว่าเขาทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับสเปอร์โดยสามารถพาทีมคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แทบตลอดทุกฤดูกาล จากนั้นพอชยังเคยพาไก่เดือทองเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2009 อีกด้วย ก่อนพ่ายลิเวอร์พูล 2-0 อย่างน่าเสียดายครับ ทำให้น่าจะเป็นผลงานที่สร้างความประทับใจให้กับบอร์ดบริหารปีศาจแดงเป็นแน่แท้นะฮะ และแฟนๆเลยครับอยากได้หรือเปล่า มาริโช โปเปชิโน่เข้ามาเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะครับ ก็แล้วแต่จะว่ากันไปนะครับ แต่นี่คือเต็งหนึ่งที่จะมาคุมทีมแมนยูนะฮะ